และแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในพื้น PowerPoint นะฮะขอขออนุญาต
สิ่งเนี้ย จะเป็น แกบอกว่าเป็นเหมือนเป็น เครื่องมือรักษาโรค ที่ดีที่สุดฮัจญ์นี่เป็น พลังของฮัจญ์ถ้าเราใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ย จะสามารถมาพัฒนาพี่น้องในภาคใต้ได้ วันนี้ที่ซาอุเต็มไปด้วยพี่น้องเราเพราะฮัจญ์มันมีโควต้าแต่ที่ไม่มีโควต้าคืออุมเราะห์ แล้วก็อีกมิติหนึ่งคือมิติทางเศรษฐกิจทางวิถีอิสลาม วันนี้เราจะเห็นว่า ทางรัฐบาลได้ให้ซอฟท์โลนมาเนี่ย แต่พี่น้องที่เป็นมุสลิมบางท่านก็มามาเหมือนว่าซอฟท์โลนเนี่ยคือความอายุติธรรม เพราะอิสลามมีดอกเบี้ยไม่ได้
วันนี้ ผมจะมาในลักษณะการเล่าเรื่องนะครับ อาจเป็นการเล่าเรื่อง ที่ บางคนก็อาจจะทราบ เคยชินนะครับ หากมีอะไรที่ไม่เคยชินเข้ามา ก็อาจจะเกิดความ การแสดงออกที่ไม่ค่อยจะ อะไรครับ ไม่ค่อยจะ เห็นด้วย หรือบางครั้งเห็นด้วย แต่ก็อาจแสดงออกภายนอก แต่ภายในนั้นอาจจะเก็บกดในสิ่งที่ก็เรียกว่า เป็นสิ่งที่รอเวลาอาจจะประท้วงออกมาในสิ่งที่ไม่ค่อยจะเป็นเชิงบวกเท่าไหร่
ครับผมคง เติมเล็กน้อยนะในประเด็นต่างๆ แล้วก็อาจจะมาเกี่ยวข้องกับปัตตานีด้วย วันนี้ต้องขอบคุณทางศอ บอ ตนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เพื่อนข้าราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ สามจังหวัดสี่อำเภอที่ได้ให้โอกาสมาเลือกพื้นที่นี้เนี่ยซึ่งเป็นชุมชนสองวิถี ทั้งพุทธมุสลิม แล้วก็อยู่ด้วยความเข้มแข็งแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกัน